วันนี้เป็นวันครบรอบของเรา และพี่บอสก็ขอฉันแต่งงาน
แต่งงานกับพี่นะ
โดยใช้แหวนกระจอกกระจอกวงหนึ่ง
แต่งเลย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 
หนูชอบใช่ไหมแหวนน่ารักน่ารักแบบเนี้ย อนาคตพี่สัญญาเลยถ้าพี่รวยเมื่อไหร่พี่จะซื้อแหวนเพชรเม็ดใหญ่ๆมาแทนไอ้แหวนตรงนี้ให้แล้วก็ซื้อบ้านหลังโตๆมาเป็นสินสอดให้หนูโอเคไหมครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวรอพี่เนี่ยซื้อแหวนเพชรกลับบ้านจริงๆให้ได้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวหนูจะแต่งกับพี่ อุ้ย
เฮ้ย โดนปฏิเสธเลยเนี่ยรอดูตั้งนาน
อุ้ยน่าเสียเลยอ่ะอุ้ยอายเห็นถ่ายคลิปไปด้วยดูดิอุ้ย
นี่ตั๊ก ช่วงนี้หนูเป็นบ้าเลยวะ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่กำลังซื้อของไปฝากเยอะแยะเลยนะครับ ที่รักจริงๆพี่คิดว่าพี่จะซื้อลังนกซื้ออาหารเสริมไปฝากพ่อกับแม่หนูนะแต่ว่า
งั้นก็ซื้อเลยสิ
พ่อแม่หนูเขาความดันสูงไม่ใช่เหรอกินเยอะก็ไม่ดีไงพี่ว่าเราไปดูของข้างในกันดีกว่าเผื่ออยากได้อะไรไปฝากท่านหนูก็เลือกได้เต็มที่เลยนะ
เอานี่ไหม
เอานี้ไหม มานี่เลย นี่ที่รัก ทำไมเมื่อกี้เลือกแต่ของแพงๆอ่ะผลไม้ที่อยู่ในห้างกับผลไม้ที่อยู่ในตลาดน่ะพี่ก็เหมือนกันนั่นแหละแถมราคาถูกกว่าด้วยดูนี่เป็นไรวะเมื่อก่อนไม่เห็นติดแกรมแบบนี้นี่ อ๋อ ที่รักเอานะเดี๋ยวรอพี่มีเงินก่อนนะถ้าหนูอยากได้อะไรพี่จะซื้อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยซื้อรังนกซื้ออาหารเสริมซื้อให้ได้เป็นสิบสิบ
ได้ งั้นเดี๋ยวอนาคตเนี่ยหนูจะคลอดลูกให้พี่เป็นสิบคนเลย แต่ว่ารอก่อนนะรอหนูพร้อมอีกสักสิบปี
ฮะ เฮ้ยก๊อฟเดี๋ยวนี้เขามีสมรสเท่าเทียมแล้วแต่มึงโชคดีมากเลยนะที่คู่ชีวิตมึงอะไม่เอาสินสอดแม้แต่บาทเดียวเลย
กูเพิ่งเปิดธุรกิจใหม่อ่ะกูก็เอาเงินไปลงทุนหมดเลย แต่ดีนะที่ ที่แฟนกูเข้าใจอะ
โหโคตรอิจฉาเลยว่ะ
นี่พี่บอสพี่ยังไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเพราะว่าพ่อแม่หนูเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาไม่หวังเงินอะไรจากพี่หรอกขอแค่พี่ดีกับหนูก็พอละ
จริงเหรอ
จริงสิแล้วเขายังบอกอีกด้วยว่าเขาเนี่ยจะซื้อบ้านแล้วก็ซื้อรถเป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับเรา
โหบอสนี่มึงก็โชคดีไม่ต่างกันหรอกนะเพื่อน ที่มีแฟนทั้งน่ารักแล้วก็เอาใจใส่แบบตั๊กเนี่ย
ก็เพราะว่าพี่บอสเนี่ยเขาดีกับฉันไงแล้ววันครบรอบเนี่ยเขาก็ให้คูปองสร้อยเพชรในอนาคตกับฉันด้วยเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยถ้าฉันอยากจะได้สร้อยเพชรเส้นไหนเนี่ยก็ให้ฉันไปเลือกเอาได้เลย เออพี่บอสหนูเพิ่งไปเจอสร้อยเพชรเส้นหนึ่งมาหนูชอบมากเลยเนี่ย พี่ซื้อให้หนูหน่อย
เอ่อพี่ว่ามัน
แกว่าเหมาะกับฉันปะสวยไหม
สวยดีนะ เฮ้ยนี่ไงบอสเปย์แฟนหนักเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยกูเนี่ยต้องเปย์ให้แฟนกูบ้างแล้วมั้ง
พี่บอสขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยหนูก็จะซื้อให้พี่เหมือนกัน
มัวแต่พูดเรื่องอนาคตอนาคตหนูแกล้งพี่อยู่ใช่ปะ
นี่พี่คิดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ หนูจะแกล้งพี่ทำไมเนี่ยหนูก็กำลังวางแผนอนาคตของเราอยู่ไง
เหรอ พูดแล้วไม่ทำเนี่ยมันต่างอะไรกับการขายฝันวะมัวแต่พูดเรื่องอนาคตอยู่นั่นแหละอยู่กับปัจจุบันบ้างสิ
เอ้า พี่เองก็รู้นี่แต่ทำไมพี่ชอบพูดจังเลยอะ เดี๋ยวถ้าหนูนับสามสองหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็เอาของขวัญออกมาพร้อมกันเลยนะ สาม สองหนึ่งสบาย
คูปองสร้อยเพชรพี่สัญญานะถ้ามีตังค์เมื่อไหร่พี่จะเอาสร้อยเพชรจริงมาให้แทนคูปองนี้เลย อุ้ย หนูให้ ไอโฟน สิบหกพี่เหรอขอบคุณมากเลยน่ารักที่สุดเลย
พี่สุดหล่อจ๊ะ ซื้อดอกไม้ให้แฟนหน่อยไหมจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะ แหมคิดว่าเรียกสุดหล่อแล้วพี่จะซื้อเหรอไม่ซื้อหรอกพี่ไม่อยากได้ไปไปไป เอ่อดอกไม้พวกนั้นน่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เหี่ยวแล้วงั้นเอางี้ ถ้าถึงวันเกิดหนูเมื่อไหร่พี่ซื้อให้สองช่อเลยแล้วก็แล้วก็พาไปกินอาหารทะเลด้วยโอเคปะ
จริงเหรอ
อืม สุขสันต์วันเกิดนะที่รัก ก็หนูไม่ชอบกินหวานไงพี่ก็เลยจัดแบบนี้ให้หนูจะได้กินได้แล้วก็ประหยัดตังค์แล้วด้วย
เนี่ยเหรอ ร้านอาหารทะเลที่พี่บอกอะ แล้วไหนดอกไม้หนูล่ะที่พี่บอกว่าจะให้
พี่เตรียมไว้นานแล้ว นี่ไง พี่ตั้งใจวาดเองกับมือเลยนะชอบไหม คือช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะแต่พี่สัญญานะถ้าพี่มีตังค์เมื่อไหร่พี่จะชดเชยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ที่หนูคบกับพี่เพราะอะไร เพราะเงินเหรอ พี่ก็บอกหนูไปแล้วไงอนาคตถ้าพี่รวยเมื่อไหร่พี่จะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้หนูเลยหนูรอไม่ได้เหรอ
รอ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 ครั้งหน้ารออนาคต ความรักที่เอาแต่รอเนี่ยพี่รู้ปะว่ามันโคตรไร้ค่าเลย
เดี๋ยวนะ ทำไมหนูกลายเป็นผู้หญิงเห็นแก่เงินแบบนี้ พี่ผิดอะไรอ่ะพี่ก็แค่กะว่าจะเก็บเงินไว้เยอะๆอนาคตจะได้เป็นสินสอดของหนูแต่งงานไงพี่ไม่คิดเลยนะหนูจะใจแคบขนาดนี้
พอหนูมองปัจจุบัน พี่ก็บอกให้หนูรออนาคต แล้วพอหนูบอกให้พี่รออนาคตบ้างอะทำไมพี่กลับมาว่าหนูล่ะ เชิญพี่ไปหาผู้หญิงที่รออนาคตของพี่ได้เลยเพราะสำหรับหนู รอไปมันก็ไร้ค่าอยู่ดี
หมายความว่าไง
หมายความว่า เราเลิกกัน